เวลาเอ็ดมาแล้วตัดแล้วอันนี้มันอยู่จังเสีย มันเลยอยู่จังเสีย
มันล็อก
จ้ะอีกโยนนี่มันค่อยสิออก ประมาณซ้ำนี่แหละมันก็ออกมาสิได้
เออ
แล้วเวลาเอ็ดออกมา เนี่ยกาวมันก็บ่ค่อยติดดีนะจ๊ะน่ะ
เออโอเค
เนี่ยกาวบ่ค่อยออกดีนะ
กาวบ่มี
จ้ะ
กาวบ่ติดกับแผ่นฟิล์มมาบ่
จ้ะ จ้ะ
เอออ้าวที่นี่ปัญหาหลักๆคือหนึ่งกาวบ่ติดแผ่นฟิล์มเนาะ
แม่นจ้ะแล้วก็
ที่สองก็คือตัวตัดล็อก
ไอ้ จ้ะ
ระบบตัดล็อก
จ้ะ
เอิ้นว่า solenoid ล็อกนะ
จ้ะ
เออตอนนี้เราก็ ตรวจสอบเบื้องต้นให้นะ
จ้ะ
โอเคครับ ตาเลย
ตัดออก นี่ตัดน้ำเจ้าหัวมาเลย
เอาเดินเครื่องมั้ง ตัวนี้เป็นเครื่องเก่าแล้วซื้อมานานแล้วเครื่องปิดขอบ ตอนนี้กำลังมีปัญหาให้ พนักงานคนงานเขาดูก่อนว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไร แล้วก็ค่อยจะซ่อม
มีปัญหาแล้ว
ทีหลังครับ
แต่ก็จะออกมาแล้ว มันบ่ค่อยมีกาวนะ
โอเค โอเคมีปัญหาละ โอเคดึงออกมาเลยครับ หลังจากปรับระบบเรียบร้อยแล้ว ก็มีปัญหาเรื่องของ
แม่นจ้ะอันนี้
ของกาว
เพราะว่ากาวมันออกมาบ่เต็ม
กาวบ่เต็ม
กาวบ่เต็มทั้งใต้
แม่น
ข้างบนมันเต็มแต่ทางใต้บ่เต็ม
เออมันบ่เต็มทางใต้แก้ปัญหาจังไดก็
จ้ะ จ้ะ
ก็มีวิธีการแก้ได้
จ้ะ
แต่ว่าก็คงจะแก้มันนี้บ่ได้นะ
จ้ะ
แต่ว่าระบบ ควบคุมตัว alarm มันตั้งให้เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
ตัวเซ็นเซอร์ของตัวล่างน่ะ
จ้ะ
เนื่องจากไอ้ตัวเนี้ยเขาเอิ้นว่า alarm มัน เวลามันตัดเนี่ยถ้าเราตั้งเวลาโดน มันจะค้างโดน ตัวตัดเนี่ยตัว solenoid ตัวเนี้ยแต่ถ้าเฮาตั้งแม่นครับก็มันต้องเข้าใจของตัวเคาน์เตอร์มันตัวนี้นะ
จ้ะ
ตัวเคาน์เตอร์ตัวล่างเนี่ยถ้าคนบ่รู้จักบ่มีประสบการณ์ที่ตั้งเคาน์เตอร์ตัวนี้บ่เป็นก็โอเคเอาแก้ปัญหาเรียบร้อย
คือป๋าตั้งแล้วมันบ่จ้ะ
ตั้งเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ตั้งเรียบร้อยเหลือแต่ว่าตรงนี้เพิ่นสิซ่อมหรือบ่ซ่อมระบบ นี่
ไอ้ความเร็วของมัน
ครับแม่นซึ่งตอนนี้ลองเหยียบออกมามั้ง นี่ครับนี่โอเคนะเข้าใจละนะครับนี่แหละคือปัญหาของมันทั่วไป สามารถแก้ได้
ถ้าว่ามันเป็นถ้ามันบ่เร็วมันก็สิตรงออกมาเนาะมันก็สิบอกทางข้างเนาะ
แม่นครับแม่นแม่นโอเค